รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการนาซิกราบูอัสสลามุอะลัยกุมดารี
วะอะลัยกุมุสสลาม
ทักทายคุณผู้ชม
อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ติดตามกับพ่อมาสู่รายการของเรานาซิกราบูเวลาเจอกับพิธีกรอีกคนหนึ่งเนี่ยลิ้นมันจะพันรัวๆเพราะโดยปกติแล้วนอกจากแบดารีแล้วก็จะมีลูกอีกคนหนึ่งก็คือลูกเฟีย
ลูกเฟีย
แต่วันนี้แม่เป็นห่วงเป็นใยลูกเฟียแม่ว่าเฟียไม่ต้องมาลูกเดี๋ยวชวนแบดารีมาเพราะว่าวันนี้คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมลงมายังพื้นที่ของตำบลบางโงยอำเภอรามันจังหวัดยะลาในกิจกรรมเกี่ยวข้าวสามัคคีงานในวันนี้มีอะไรบ้างแล้วทำไมถึงได้จัดงานนี้ขึ้นมาทำไมหนอทำไมหนอแล้วถึงเวลาเกี่ยวข้าวแล้วหรอแล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับเราเกี่ยวสิเอาเป็นว่าต่อพักกันครู่เดียว
ไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับเราด้วยเกี่ยวข้าว
ด้วยเราก็จะไปเกี่ยวข้าวด้วยตอนนี้เราแข่งกับผู้จัด
ครับผม
แข่งกันไปแข่งกันมาเพราะว่าพักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปเจอจะไปพูดคุยกับทางนายกของอบต.บางโงยว่าทำไมเขาถึงได้จัด
มีงานนี้ได้ยังไงมีความคิดเห็นยังไง
แล้วจัดขึ้นเป็นปีที่เท่าไหร่เราก็อยากรู้คุณผู้ชมก็อยากรู้พักกันครู่เดียวแล้วคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรากิตาสเกียวตัวลง เกี่ยวข้าวนี่เตรียมมีดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยว่าจะทำไปปีเป๋แป๊แป๊
โอเค นายกมา
วันครับโดยเฉพาะลูกๆนักเรียนครับที่
คุณผู้ชมคะมาถึงช่วงของที่เรากำลังจะชวนคุยกับรายการนาซิกราบูของเรา ไม่เจอกับเจ้าของงานที่จัดงานวันนี้ก็กระไรอยู่จะให้เราเล่าถึงวัตถุประสงค์มันก็ไม่ใช่นะดารีนะวันนี้เรามาพบกับท่านนายกอบต.บางโงยแล้วก็รวมทั้งท่านนายอำเภอ
รามันนะครับ
ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ที่มาที่ไปในการจัดกิจกรรมครั้งนี้เราก็ต้องทราบถึงวัตถุประสงค์
ครับ
ก็ต้องให้ท่านนายกอบต.บางโงยของเราไปแจกไทยฮะบูดอก
โอเค
ผสมผสานมาลายูและ
ผสมผสานสองภาษาได้เลยนะครับ
คุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการอาจจะไม่เข้าใจนะ
ครับผม
เราทองแดงมานายกอบตก็ทองแดง
เราทองเหลืองเลย
โอเค
ก็อยากถึงวัตถุประสงค์
อยากจะให้ท่านนายกเล่าถึงวัตถุประสงค์ในงานวันนี้ด้วยนะครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้เป็นโครงการที่เราทำต่อเนื่อง
ครับ
เป็นปีที่8แล้วนะ
โอ้8 ปีแล้ว
8 ปีแล้วภายใต้โรงเรียนชาวนาฟื้นฟูนาร้างแล้วก็อะไรนะเมื่อกี้เนี่ยตามหนังสือเนี่ย
เดี๋ยวจะบอก
ตามความเข้าใจได้เลย
ด้วยเกษตรอินทรีย์แบบยั่งยืนนะทีนี้จุดประสงค์หลักก็คืออันดับแรกที่สุดนี่ก็คือในเรื่องของเพื่อให้ประชาชนเนี่ยส่งเสริมในการทำนานะครับส่งเสริมในการทำนาเพราะจะได้ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับอย่างน้อยก็มีกินข้าวกินเองสองเนี่ยจะให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้ดูวิธีการทำนาในสมัยก่อนก็ทำไงมีการดำนาแบบไหนเกี่ยวข้าวแบบไหนโดยใช้อะไรเป็นอะไรเครื่องมือในการเก็บเนี่ยแล้วก็รวมถึงความทุกข์ยากลำบากของพ่อแม่เรา
สมัยก่อน
ใช่
กว่าจะได้ข้าวเม็ดหนึ่ง
ใช่ใช่อันนั้นคือเราอยากจะเห็นสามนี่เป็นเรื่องของการสร้างความสามัคคีเพราะว่าโดยสภาพปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ด้วยเวลาหรืออะไรต่างๆเนี่ยชาวบ้านไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปสุงสิงกับใครถ้าเราไม่ทำโครงการลักษณะนี้เนี่ยชาวบ้านไม่มีโอกาสได้พบเจอเลย
ก็คือเพิ่มความสามัคคีใน
เพิ่มความสามัคคีแล้วก็ปรองดอง
ชาวบ้าน ครับ
มีความรักกันรักใคร่กันอะไรประมาณนี้นี่คือหลักสำคัญที่เราทำให้เกิดขึ้นโครงการโรงเรียนชาวนาในครั้งนี้ครับ
ครับ
เดี๋ยวถามถึงความรู้สึกของท่านนายอำเภอเราบ้างวันนี้เขาพามาตากแดด
ขออนุญาตนะครับท่าน
ร้อนมากเลยอากาศ
ในส่วนของทางอำเภอไม่ทราบว่าในอำเภอมีการส่งเสริมในด้านใดบ้างครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านนายกนะครับที่ได้ให้เกียรติมาเรียนเชิญจริงๆแล้วท่านเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับแต่วันนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดติดภารกิจนะครับก็ได้มอบหมายให้นายอำเภอรามันเนี่ยมาร่วมนะครับมาเป็นประธานในพิธีเกี่ยวข้าวในวันนี้นะครับ ในส่วนของอำเภอรามันนะครับเราก็มีได้รับนโยบายนะครับจากส่วนกลางนะครับมาให้มา ส่งเสริมในเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับพี่น้องประชาชนในระดับครัวเรือนนะครับ เพื่อว่าแล้ววันหนึ่งเราเจอวิกฤตเนี่ยเราสามารถที่จะอยู่ด้วยตัวเองในครัวเรือนเนี่ยไม่ต้องไปวุ่นวายหรือว่าไม่ต้อง อะไรมากมายนะครับ เรามีอาหารนะครับ เรามีผักมีหญ้าปลูกกินอยู่ที่ในบริเวณครัวเรือนนะครับ กิจกรรมวันนี้นะครับการส่งเสริมการฟื้นฟูนาร้างที่ท่านนายกทำมา 8 ปีแล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งในการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ อย่างน้อยนะครับเราก็มีข้าวกินเองในครัวเรือนนะครับก็การลดค่าใช้จ่ายก็ถือว่าเป็นการส่วนหนึ่งในการได้เก็บได้ออมนะครับไม่ต้องไปซื้อข้าวสารนะครับอด มีวิกฤตยังไงเราอย่างน้อยเราก็มีข้าวกรอกหม้อแน่นอนนะครับอันนี้ก็ นอกจากนั้นทางอำเภอเองก็ได้พยายามที่จะส่งเสริมให้พี่น้องได้มีการปลูกผักนะครับเลี้ยงสัตว์สร้างโปรตีนในระดับครัวเรือนด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการ สร้างความมั่นใจให้ว่าให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเราเจอวิกฤตยังไงเราก็ไม่อดนะครับอย่างน้อยเราก็มีข้าวกินนะครับอันนี้นี่ก็เป็น
อันนี้สำคัญมากนะครับ
ที่สำคัญ
ในยุคเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้นะครับ
ใช่
ก็ควรที่
เนื้อที่ว่าเดี๋ยวทำวกมาที่นายกอบตนิดนึงในเนื้อที่ทั้งหมดนี้ประมาณกี่ไร่
ทั้งหมดของตำบล
พอด้านในที่ที่เขาปลูกข้าวอยู่นะตอนนี้มันเป็นนาร้างว่ายังไงเมื่อก่อนเนี่ย
มีบางส่วนที่เป็นนาร้างแต่บางส่วนเนี่ยเขาทำทุกปี
ที่เขาทำปกติอยู่แล้ว
ปกติอยู่แล้วทีนี้เราก็ส่งเสริมไม่อยากให้เกิดนาร้างเพิ่มมาก
ขยายพื้นที่
ขยายพื้นที่ทำให้ปัญหานาร้างเนี่ยลดลงทีนี้จำนวนพื้นที่นี่โอ้ผมก็จำแต่ว่าเป็นพันไร่นะเป็นพันไร่ทั้งตำบลนะเขาทำทั้งตำบลบางโงเนี่ยทำทั้งตำบล เราก็จะมีการเปลี่ยนปีนี้ หมู่สี่ปีหน้าอีกหมู่หนึ่ง
อ๋อสลับหมู่กัน
สลับกันไป
ซึ่งเราทำต่อเนื่องตั้งแต่การดำนานะลงแขกดำนาและ ลงแขกเกี่ยวข้าวภายใต้โรงเรียน ชาวนา
ก็คือโครงการเดียวกัน
โครงการเดียวกัน
มีโรงเรียนอยู่ด้วยไงทางที่เราเข้า
เข้าแล้ว
แต่ไม่ใช่อันไม่ได้ชื่อโรงเรียนชาวนานะชื่อโรงเรียนบ้านบางโกย
แต่ที่นี่
แต่ที่นี่เป็นโรงเรียนชาวนา
ตั้งให้รู้เพื่อจะเป็นแหล่งเรียนรู้
ดีมากเลย ดูมีคลาสมากโรงเรียนชาวนาเพราะที่นี่เป็นของชาวนา Terima kasih banyak-banyak เดี๋ยวกิจกรรมอะไรมียังไงบ้างเห็นว่ามีอะไร
มี
ขนมโบราณ
หลายกิจกรรม
มีการ
ประกวดอะไรต่างๆ
แข่งขันไอ้นวดข้าวแบบโบราณโดยเหยียบ
งี้
งี้
เขาเรียกว่านวดข้าว
นาปี
ผัดข้าวผัดข้าว
ฝัดข้าว
ผัดข้าวนุ่นนาปีหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ
แข่งนี้ด้วยแข่งเกี่ยวข้าวด้วยต่างหาก
เราอย่างนั้นผัดแต่นี่ฝัด
ได้ดีกว่าได้จำนวนมากกว่าประมาณนี้
เนี่ยโมอยู่กับนายกได้แล้วนิดนึง
ได้แล้ว
เราเป็นลูกชาว
แสดงว่ามีประสบการณ์
ทำเองไง
แสดงว่ามีประสบการณ์
ทำอยู่ตะกี้ทำอยู่แล้วก็จะทำต่อเนี่ยเดี๋ยวจะทำต่อ
ที่นี่เขาเรียกว่าทุ่งรวงทองบางโอยสยาตี
ทุ่งรวงทองโอเคบางโอยสยาตี
สีทองหมดเลยเนี่ย
อ๋อก็จะเห็นขาวสีทอง
สีทอง
เปรียบเสมือนทอง
ข้าวสีทอง
อากาศดีมากเลยนายกร้อนมากเลยตอนนี้ดีมากยอด
วันนี้นี่ข่าวผมดูตอนเช้านี่ที่ชลบุรี
50 องศา
51.4
ดัชนีความร้อนดัชนีความคือความรู้สึกความร้อนเนี่ยความรู้สึกว่าร้อนนี่ถึง
โอ้เพราะฉะนั้นในเรื่องของฝุ่นโอ้ความร้อน
กรุงเทพนี่ 48
50
โอ้โห
นี่
เปียกหมดแล้วค่ะนายกค่ะ ไปแล้วขอบคุณมากค่ะท่านขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับยินดีครับ
terima kasih
ขอบคุณท่านนายอำเภอ
ยินดี
banyak-banyak ya.
กับท่านนายกนะครับสำหรับวันนี้ครับ
ครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ยอดมากาเซ
อ่า
มากาเซ
นี่เราหยิบของนะ ดารีทำไหมนะบางครั้ง
อะไรนะฮะ
ทำปี
ทำปี
ทำเป็นไหม เอาเป่าปีด้วย
เป่าปี
เดี๋ยวจะทำแบบปีด้วย อะไร โอ้นี่ดารีแวะนอแต่เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมคะนี่เขาบอกว่าทำจริงๆนะไม่ได้มีใครมาแสดงแทนเราหรอกเพราะนี่เป็นวิถีชีวิตของคนในพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ของ
อ่าฮะ ก็คือจะเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่ใช่ไหมครับ
ตำบลบางโงย ใช่ ใช่ใช่
จากประสบการณ์ของกะละเนี่ย ทำทุกปีไหมสมัยก่อน
ไม่เคยทำแต่ว่าแบบ
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตายายเนี่ยเขาทำ
อ่า
ตายายเขาทำงานในวันนี้นะคุณผู้ชมนี่ไม่ได้มีงานในวันนี้นะคุณผู้ชมก็จะมีเปรียบเสมือนว่าเป็นโมเดลไอ
อ่าฮะ
อะไรเขาเรียกว่าไถ เครื่องไถนา
สมัยก่อน
Gapo kata galo ไถนาใช่ไหมคันไถ
แกตะกาลอ อ่า อ่า
จะมีคันไถแล้วก็เขาก็จะมีแบบส่งเสริมในเรื่องของวิถีชีวิตที่แบบว่าตำข้าวกว่าจะได้ข้าวในแต่ละเม็ดนี่คุณผู้ชมโอ้มันมีความไม่ใช่
ของสมัยก่อนใช่ไหม
สมัยก่อนถ้าสมัยนี้เรามานั่งตำข้าวดาริเอ้ยกว่าจะได้กิน
กว่าจะได้กิน
เนี่ยเรามา
แสดงว่า ลูกนอนก่อน
ลูกไม่ได้นอนแล้วลูกอดเลยนะ
อดเลย
นี่เราทำเป็นจริงๆนะคุณผู้ชมเพราะเราก็เป็นลูกของชาวนา
แต่ว่าบางทีก็เสียดายนะครับกะละเพราะว่าวัยรุ่นสมัยนี้เขาแบบ ไม่ค่อยที่จะมาดำนา
ใช่
ลงนากันนะครับไม่เหมือนกับวัยรุ่นสมัยก่อนสมัยกะละวัยรุ่นเนี่ย
ใช่เห็นไหมได้แค่นี้เอง
ผมว่า <laughs>
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับชาวบ้านบ้างดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในงานว่ามีอะไรบ้างไปทักทายแล้วก็ไปพูดคุยกับเขา
โอเค โอเคครับ โอเค ไปกันเลยครับ
Kita pergi cak gitu ไปโอ้ยลุกไม่ได้แล้ว
lengoh
อ่ะ
Lah sikit ah.
<coughs> เว้ยadik kakak เว้ยคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้เราก็มาร่วมกับพี่น้องชาวบ้านที่นี่ด้วยนะ Aduh peluh bi rawati ya.
<laughs> Panah dah.
Oh, tewah ni ni.
Panah dah. Dah.
Puasa bek no teh hari ni dia mau buat กิจการhari ni ni.
ภูมิใจมาก
Ayah.
ภูมิใจมาก
ภูมิใจมาก
ปกตินี่ทำนากี่ผืนกี่แปลงกี่ไร่
ตอนนี้เมาะไม่ทำแล้วนะ
เอาจริงเหรอเมาะเรานี่อายุเท่าไหร่แล้วนี่
ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้วนี่
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้
73 ปีค่ะ
73 ปีคุณผู้ชม
ค่ะ
ฮะอ้าวแบ่ง73 ปีดอกปาตูคือจำได้ว่าเมื่อก่อนนี่ทำนากี่ไร่ สมัยสาวๆ
25 แผ่น
25 แปลง 25 แผ่น 25 แปลง
แปลงละไร่หนึ่งก็มี
เป็นเขาเรียกเป็นผืนก็ได้นะยอปาตู
ไถกับควาย
ไถกับควาย
ไถควายเป็นหลัก
ใช่
เขาเรียกว่าใช้แรงงานควาย แต่ปีนี้ควายไม่มีแล้วคุณผู้ชม ไม่มีแล้ว
ควายสมัยก่อนก็เก่ง
ใช่
ไถนาได้
ไม่ต้องจูงก่อนไง
ควายสมัยนี้
ต้องสอนเขาก่อนไง
สอนควายก่อน
ใช่
เดี๋ยวเราเชิญไปสอนควายดีกว่านะเก่ง ความรู้สึกอีตอนนี้ความรู้สึกที่อปรทางอบตเขาจัดกิจกรรมhariนี้เรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ดีมาก
ดีมาก Ya. อัลลอฮ์sikit ya awak ดีมากดีอีก
ดีมากค่ะ
Ya.
ทำอะไรทุกอย่างดี
อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกไหม
อยากมีค่ะ
อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีก แต่ปีนี้makcik เราไม่ได้ทำนะ ไม่ได้ทำนาใช่ไหม ทำไมไม่ทำอ่ะ
ก็แก่แล้วไง
ไม่ได้แก่ที่ใครบอกว่าแก่ ยังสาวอยู่เลย
ตอนนี้แก่แล้วนะ
ไม่แก่ไม่แก่ โอเค terima kasih banyak-banyak.
Buka.
ดารีจำได้นะตอนสมัยเด็กๆเนี่ยพอหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บเนี่ยในระหว่างที่รอตากับยายเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะมัดเป็นกำๆแล้วเนี่ยในสมัยเด็กๆมันก็จะมีวิธีการเล่นอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือต้นข้าว
เขาเรียกว่า
ต้นข้าวไหมอ่ะลำต้นข้าวไหมใช่ไหม
เอามาทำเป็นอะไรครับ
ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะพอเราถามก็ไม่รู้อีกบาแต
<laughs> ต้นข้าวเหรอนะ
ต้นข้าวและทีเนี้ยเขาก็จะมีวิธีการทำปี่ ไม่ต้องแบบ ตัวเดียวเสร็จปุ๊บลองดู
แบบนั้นนะ
ดารีเอ้ยเธอ
นี่ทำอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็เขาจะต้องมีการแย่รูหน่อย ว้า
อ๋อ
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวเด็กสมัยนี้ไม่เป็นแล้วนะ
ทำเป็นไหมทำเป็นไหม อ้าวเสียงมันก็จะไม่เหมือนลำต้นเล็กลำต้นใหญ่เสียงมันจะมีลีลา
เดี๋ยวมันยังไม่ได้ มันยังไม่ได้
เอาใหม่เดี๋ยวสอนให้ใหม่เดี๋ยว
เอาใหม่อ้าวหนึ่งขั้นตอนใหม่
ขั้นตอนนะเอาง่ายๆตกลงวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำปี่นะจ๊ะคุณผู้ชม
หายังไงหายังไง อ่ะ
เราก็ตัดประมาณนี้นะอัพ เดี๋ยวจะสอนลูกสอนหลานเนี่ยตอนนี้เนี่ยแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเราก็จะมีวิธีการตัดอันนี้ก็กะระยะเอาก็แล้วกันนะ
อ๋อ อ่า ครับ
ประมาณไหนอ๋อไม่ใช่นี่อ๋อเราก็ต้องหานี่
อ่า
นี่เสร็จปุ๊บ เนี่ยเวลาที่เราทำแบบนี้คุณผู้ชมปุ๊บนี่ปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมนะ
ครับ
เราก็ต้องเป็นแบบนี้นะ
อ๋อ โอเคครับ
ให้มันได้ยินปักปักก่อนแล้วเสร็จปุ๊บ
อ๋อ
ลองก่อนนะ ได้อยู่
ปรบมือแต่ผมยังไม่ได้
ต้องสอนเด็กแล้วคุณผู้ชม
โอ้ย
ไม่ได้นี่เธอต้องทำแบบนี้นะ
ต้องแยกก่อน
นี่ตัดให้นี่ลำกล้องมันเนี่ย แล้วก็พอเสร็จปุ๊บ
เขียนแล้วใช่ไหม
ลองดู
ลองใช่ไหม
แย่ก่อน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  ให้ยืมเลยก่อน
ยืม
แย่ไม่ถูกเลย ปั่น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 
เหมือนปั่นหูนะฮะ
ปั่นหูปั่นหูแล้วก็ลองเป่าอีกทีหนึ่งสิ
ได้เลย
ทำไม่เป็น
มันไม่ได้ โอ้ดอกตำบูนี่
ต้อง วันนี้รายการเราหมดเพราะการทำปี
หมดเวลาเพราะการเรียน
จะทำเป็นไหมเนี่ย
tak apa ไม่เป็นไร โอเค
ทำเป็นไหมทำเป็นไหมทำเป็นไหม
อ่ะ ลองให้น้องเขาทำนะ
ทำเป็นไหม
เฮ้ย ลองนะฮะลองนะครับ
อ๋อจะต้องทำเป็นอะไรเจาะเพื่อที่จะให้ได้ยินเสียงใช่ไหมลูก จริงจังมากไปไม่ได้นะ
จริงจังแล้วนะครับจริงจัง
อันนี้เรามีหลักการแล้วเริ่มหลักการแล้ว อ๋อเราต้องเหยียดตรงนี้ลูกตรงไหนอ่ะเละเนาะ อ๋อเราจะทำมุมไหนก็ได้
อ๋อ ikut kita dek.
อ๋อ
Ni adik yang mari ajar นะครับน้องเขามาสอน
ตกลง เด็กสอน
พี่ๆยายๆในการทำปี
ตกลงลูกสอนยายนะลูกนะ
แสดงว่า
เดี๋ยวจะดูสิ
น้องเขาอยู่ในนาบ่อยแน่เลย อ๋อ เหมือนขลุ่ย
เอาไปตะยกมีดให้ลูกกันแล้วกันนะเอาไป เอาไปเลยลูก
โอเค
มาเซลให้เด็ก
Boleh buat apa? Musik.
Satu.
Dari lagu mano เป็นยังไงบ้างกิจกรรมวันนี้นะ
วันนี้ก็รู้สึกว่าได้รับความรู้
ได้รับความรู้ ใช่
เรื่องการทำเกี่ยวข้าวในสมัยก่อน
การเกี่ยวข้าวแบบสมัยก่อน สมัยนี้ก็ยังทำอยู่ และก็ในส่วนที่เราได้รู้จักกับพันธุ์ข้าวต่างๆ และที่นี่อย่างที่บอกว่าจะขึ้นชื่อข้าววอกปูเต๊ะ เป็นพันธุ์
อ๋อก็คือในพื้นที่นี้
ใช่แล้วที่ยังคงทำอยู่และก็ขึ้นชื่อด้วย แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ก็จะมีโรงเรียนผู้สูงอายุที่เขามาทำขนมโปลี100 ปี รวมคนทำอายุ100 กว่าปี และก็
ไม่ใช่แค่ว่าขนมแต่ว่าคนทำ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
อายุก็รวมกันก็ได้100 ปีเหมือนกัน
เหมือนกันนะ แล้วก็วันนี้กิจกรรมเป็นกิจกรรมที่มีความรู้สึกว่าเราเห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของคนในพื้นที่ตำบลโกตาบาตำบลบางโงย และก็ที่นี่นอกจากอบตแล้วก็จะมีในส่วนของอนามัยก็มา
อนามัยก็มา
อำเภอก็มา
ตัวแทนจากโรงเรียนเด็กนักเรียนก็มาด้วย
ก็มา NBT ก็มา
เราก็ต้องมาอยู่แล้ว
นาซิกาบูก็มา
ครับ
มากันหมดเลย
ครับ
กิจกรรมวันนี้สนุกมาก แล้วก็เหมือนกับเราได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตของสมัยเด็กๆเลยนะ
ก็คือจะบอกว่าในสมัยนี้เราจะไม่ค่อยได้เห็นแล้ว
ไม่ค่อยได้เห็นแล้ว
ด้วยบรรยากาศการเกี่ยวนา การลงแขก
ตอนนี้ไม่เป็นการเสียเวลาคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปชมการแข่งขันการอะไรนะ นวดข้าว
การนวดข้าวนะครับ
นวดข้าวเสร็จปุ๊บก็จะผัดข้าว
ก็คือในสมัยก่อนไม่มีเครื่องจักรเครื่องยนต์แต่ว่าในสมัยนี้
ไปเลยคุณผู้ชม ไปเถอะ ไปดูเลย ไปดูเลย
Oh. Pah nok tahu mano tu pecoh tok pecoh.
Muda kan naik lu, naik lu. Tak ado wi lagi, pipek dak bunyi lagi.
Pah tu nok pecek beno ni.
Dio keno mari apo?
Hok tubik ni hok beno.
Hok tubik.
Oh. Tubik.
Alah.
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างบรรยากาศและก็กิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้ กับ พี่น้องในพื้นที่ของตำบลบางโงยอำเภอรามันจังหวัดยะลาเป็นวิถีชีวิต
อ่าฮะ อืม อืม
และก็จากวิถีชีวิตเนี่ยก็กลายมาเป็นกิจกรรมงานที่ทางอบต.จัดขึ้นเพื่อที่อยากจะให้พี่น้องเนี่ยไม่ลืมถึงความดั้งเดิมของการเป็นชาวนา
อืม ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับก็คือสำหรับเด็กๆเยาวชนก็คือจะไม่เคยเห็นแล้วก็จะไม่เป็นด้วยนะผมว่า
ยอลดอส ใช่
อย่างผมเองก็ไม่เป็น
ไม่เป็น
วันนี้ก็ได้มาดูแล้วก็ได้มาร่วมกิจกรรมกับชาวบ้านที่นี่
ก็ได้เป็น เขาเรียกว่าดูเป็นแต่ยังทำไม่เป็น
ดูเป็นแต่ถ้าไม่เป็น ต้องปฏิบัติจริง
นี่ก็ ถูกต้องแล้วอันนี้ก็เหมือนกับย้อนถึงสมัยเด็กๆที่เขาไม่ได้มี
อืม อือฮึ
ไม่ได้มีโทรศัพท์ไม่ได้มีการเล่นเกมอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่จะเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งก็คือในขณะที่พ่อแม่กำลังเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
เขาก็จะมีกุศโลบายของคนสมัยก่อนเขาไม่มีของเล่นผู้ชมแต่นี่มันจะเป็นของเล่นอย่างหนึ่งที่ทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะเพลิดเพลิน
อืม
ในขณะที่เฝ้าพ่อแม่
อืม
เกี่ยวข้าวได้
ก็คือจะมีเขาเรียกว่าปี่ใช่ไหมครับ
ปีอันนี้เก็บเรียบร้อยแล้ว
ปี่ที่ทำมาจากต้นข้าว
จะไปสอนเด็กๆวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วคุณผู้ชม
อ่า ครับ
ก็จะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเอาไปว่าโอกาสหน้าเมื่อไหร่ยังไงดารีว่างเดี๋ยวจะพาดารี
เดี๋ยวจะมาพร้อมกับละเสมอ
ได้ จัดไปค่ะคุณผู้ชมค่ะไปว่าคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราเนี่ยมีอยู่เยอะแยะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นแม่เองดารีเองหรือว่าลูกเฟียเองก็จะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมผ่านรายการนาซิกาบู Hari ini kena pergi dulu วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน
อ่า อือฮึ อืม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  ครับ อ่า
ดารีปิดเลยเดี๋ยวแม่จะเป่าปีก่อนซาลามสยาตรอม
ยอสำหรับวันนี้นะครับ รายการจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
<laughs> ว่าบริการตัว